สัมผัสว่าเลขน้องแมว
ค่ะ ปู่คะนมัสการค่ะ
เออเจริญพรเจริญพร
ค่ะ สันเขาแล้วเนาะปู่เนาะ
อืม
ค่ะเลขน้องแมวที่ส่งมาในขันน้ำมนต์หันแม่นบ่ปู่
เออ82 862
862เนาะปู่เนาะ
อืม862งามอยู่ดิงามอยู่
ค่ะปู่
ท่านเจริญพรส่องเนาะ
ค่ะ <laughs>
เออเจริญส่อง พรพารวยสุขพารวยจะแนวนะ
ค่ะ ปู่สาธุสาธุจ้า
เลข เลขน้องแมวน้องแมว
ค่ะ
น้องแมวไปส่งมาเนี่ย
อืม
เขา583
ค่ะงวดที่แล้วเขาตรงๆเลยเนาะปู่เนาะ
เออตอนนี้ก็ดีส่งกันงามงามครั้งได้
อืมค่ะ
862
ค่ะ เดี๋ยวสิเอาภาพที่ปู่ ส่งมาให้เดี๋ยวสิเอาขึ้นให้เพื่อนพี่น้องเฮาเบิ่งนำอยู่ปู่
เออมันก็มันมีหลายตัวนะมีสามตัว
ค่ะ
น้องแมวเขาจะออกมาบ้านไหนจักเทีย มาใหม่ๆ
แห้งบ่ปู่กะปู่จับเบิ่งแห้งบ่
แย่งอยู่เดี๋ยวมันแกนอยู่ที่มัน
อืม
ตามคือ ตามของใหม่นะของเก่ามันสิ
ค่ะ
บ่แห้ง
ค่ะได้ยินว่าอันถ้าของที่เฮาอันเฮ็ดแล้วแล้วเอาไปเฮ็ดอีกมันสิพลังอ่อนบ่ปู่
เออ พลังอ่อนเนี่ยแต่ว่านี่แห้งอยู่
ค่ะ อืม
มันก็จะ นำไปเทียนนี่
ค่ะ
ที่เล่นกินอยู่ไป
อืม
บางทีก็ บ่เห็นมันเป็นอีกก็เลยเศร้าเลยนะ
ค่ะ ถ้าว่าได้สามตัวแล้วนิ่งเลยมันบ่ปู่
เออ เออเอา
อืม
ได้สาม ตัวตัวนี้เลย
อืม
เลย ตัว
แปด
8
862 นี่เฮาซื้อซับไปซับมาเอาเนาะปู่เนาะ
2 ตัดเด่นสามหางแล้วตัดจาก62 28 68ไว้นี่ละ
ค่ะ
เอฟซีตัดเอาเพิ่นเอารอด
ค่ะ
บ่ตัดให้เพิ่นดอก
ค่ะ เอาสามตัวเข่งๆนี่ละปู่ให้เพิ่นไปสลับเอา
เออ ตอนงามงามเออ ไปเจ้า ว่าแต่โคราชพุ่นเด้
อืม ที่เขาเจ้ามาเฮ็ดบ่ปู่
เออเพิ่นว่ากันเพิ่นก็ใกล้น้ำนะ
อืม
เลยมาเฮ็ด ว่ามันก็ได้น้ำอยู่
โอ้เพิ่นมาแต่โคราชแม่นบ่ปู่
อืม โคราช
งว
มาจากโคราช
ดที่แล้วเพิ่นก็ได้โชคได้มานำติปู่
เออได้อยู่
โอ้
ที่แล้วมันก็ได้
สามตัวแตกนี่สิบ่ได้หลายหมื่นอยู่บ่เนาะปู่เนาะ
เออสามตัวแจงคักปวดเลยครับ
ค่ะ
เอามาทั้งคนนี่เด้เพิ่นว่าโอ้งามหลวงปู่เอา ก็มีแล้ว
อืม
โอ้ก็มีแล้วบ่หลายดอกว่า
อืม สามตัวแข็งๆแล้วเนาะปู่คันใดก็ FC ค่อยลงทุนบ่ได้ลงทุนหลาย
เออเพิ่นหลายกันล่ะ เออได้ลงทุน งามนี่แหละ บางน้ำเพิ่นอยู่แล้วสิลงทุนน้ำเพิ่นอยู่
ค่ะ กะว่าอั่นผู้อั่นทุนหน่อยก็สิได้ลงทุนนำเลยเนาะปู่เนาะ
เออลงทุนหน่อยๆแต่มันไปพอไปเบิ่งมันตรงกับเพิ่นกู
อืม
2662เลยล่างอย่างเดียวนะ
อืม
นะครับเสี้ยน ไปเข้ากันมันก็สิคักกว่าแล้ว
อืม เลขดังกับเลขดังประชันกันเนาะปู่เนาะ
เจ้าดัง เจ้านั่นนั่นดังก็ได้นั่นนั่นดังคักๆก็ได้
อัน72บ่ปู่
เออดังครับ
อืม
เจ้าของเงินผู้หา
ไอ้ปู่ดับ
2772เนี่ย
โอ้เพิ่นว่าดับแม่นบ่ค่ะ
ครับ
เออเพิ่นว่า
เจ้า 26ดับ
เออ26บ่
ของเรา เจ้าให้6261บาทนี้ครับเอา
อ๋อค่ะ แต่ว่ากองสลากมันก็บ่ดับดอกเนาะปู่เนาะ
ครับเอา มันบ่ดับแล้วของสลาก
อืมแต่มันสิหมุนก๊อกล็อกก๊อกล็อกออกไปของไผไว้เนาะปู่
บ่ดับแล้วของสลากแต่ว่า เข้าดับมีแต่ว่าดับ
เฮาดับเองเนาะปู่
แต่ว่าดับ
อืม
ปูก็ได้บอกเลยดับบ่ได้มันบ่ดับสองงวดเลยเจ้าเลย
ค่ะ นี่แหละเพราะว่า
สองงวดมัน สามบ่ดับ สี่บ่ดับ สี่มากก็บ่ดับ
ค่ะ เพราะว่าลูก
สี่มากสามก็บ่ดับบ่ครับดับหน่วย
ค่ะ เพราะว่าลูก
เลย
ลูกกลมๆบ่รู้ว่าสิหมุนออกไสเนาะปู่เนาะ
เออ
อืม อันคันดวงดีมากอะเข้าของเฮาเนาะปู่
อืมว่า ตัวเรียกกัน เรียกกันนั่นปูบ่ได้อันเรียกกันยัดชีวิตมันมี72อยู่กัน
แม่นบ่ค่ะ
เออ ยัดชีวิต
แต่ว่า72นี่เป็นเลขงามแล้วก็เลขตรงกันหลายค่ายพร้อมเด้อปู่
อืม
อืม อืม
มองมันจะว่าเกิดกับ
โอ้ โยมเขาเจ้ามาวัดบ่ปู่
คนมาเก็บค่าไฟเหรอ
โอ้ <laughs> เห็นอันมีคนโทรหาขอเบอร์โทรปู่อยู่หลายคนอยู่เด้มีเขาเจ้าไปหาบ่ปู่
มาเก็บ มาจ้ะมาอยู่
มาบ่
อืม
เขาเจ้าโทรมาขอเบอร์โทรก็ให้เขาเจ้าไปปู่
อืมมองอยู่
อืม
ครับ
อืม
มาหาอยู่มาเห็น
ค่ะคันเลขน้องแมวคันเขาคือจังหวัดที่แล้วก็คือ3ตัวแตกเนาะปู่เนาะ
เออตอนมื้อนี้ว่าแต่ข้างก็โทรมาหาเจ้าตาที่คนเห็นจอดอยู่
แม่นบ่ค่ะ เขาเจ้า
เงินห้างโทรมา
โอ้เขาเจ้าสิเอาเงินห้างไปเฮ็ดเอาเลขบ่ปู่
โอ้ แต่ว่าเงินห้างซุปเปอร์สตาร์กันคนโทรมาก็บ่ทันได้สอดอยู่
ค่ะเอาปู่งวดที่แล้วที่ว่าเขาอัน583นี่เป็นน้องแมวหรือว่าเป็นตุ๊กตา อันยันกันฮึปู่ฮึ
น้องแมวดิ
น้องแมวเนาะเขา3ตัวเนาะ
ถ้ามันน้องแมวนี่มันตุ๊กตา งงๆเหมือนกันเนี่ย
เออ เลขมันหลายชุดคือว่าเนาะปู่เนาะ
งงๆเหมือนกันว่าถ้ามัน
ค่ะ
น้องแมวนะ
ค่ะ
น้องแมวเขาเจ้าโทรมาไงคนโทรมาว่ามามื้อนี้ล่ะคน
ค่ะ
ว่าถึง50,000อยู่ว่าซั่น
ค่ะ โอ้สาธุอนุโมทนานำข้าเจ้าเนาะปู่เนาะโชคดีบุญเก่าบุญหลังมีได้ค่อยได้
เพิ่นดังมาแล้ว
อืม
แต่เกินเดียวเอง50,000
ค่ะโอ้ท่านก็จะได้เป็นแสนเนาะปู่เนาะ
แล้วได้เป็นแสนน่ะเขาให้เครื่องเดียวว่ามันดัง
ค่ะ ค่ะ
หาอัน83มันดัง
ค่ะแม่นอยู่ปู่ แต่คันได้ซื้อไว้แต่ต้นๆจังซี่ก็สิไข่อยู่ได้เนาะปู่เนาะ
ว่ากันจะได้ต้นไข่อยู่
อืม
แต่กันเขาบอกกันมันขึ้นที่หลังอีกมันข้างไว้ขึ้นที่หลัง
อืม
แล้วคนนี้เนี่ย กู กูมักตัวนี้แห้ง
มักตัวใดปู่
มันเข้ากับ กู
ค่ะ
266
2662เนาะปู่เนาะ
เนี่ยมักแห้งแต่28นี่ ก็มักอยู่แต่ว่า มัก66226มักเลขอ่ะเลขไก่เกี้ยงก็มันดังนะ
อืมค่ะ
ลูกไอ้ FC นี่รถตรงนี้แล้ว
มักตัวใดก็คักก็หมู่26เนาะปู่เนาะ
2662หลับมักแห้ง
ค่ะ
เอาไว้ เน้นให้เพิ่นรถวงกลมเลย
ค่ะ อันเน้น26หรือ62ปู่
เน้น62
เน้น62
เน้น26
เน้น26
62นี่ครับเอาล่อง
ค่ะ
มันเขาครับ ประจำวันมันประจำวันมันมีนะ
ค่ะ
เรียกได้
ค่ะ
เรียก ยันทีทิศนี่ปูก็เน้นล่างคือ
ทำไมประเอื้อมมา
92
92
92นี่เป็นเลขกลาง
ค่ะ92นี่เป็นเลขล่างเลยเนาะปู่เนาะ
ตอนนี้82นี่ เป็นเลขบนเนี่ย
ค่ะ
382 3ตัว
ค่ะ
เนี่ย ตัวกันนี่ตัวกันแค่38
ค่ะ
38นั่นเพราะว่า38นี่มันอยู่ไหนอยู่มันอยู่ประจำวันแหมประจำวันมันดีเลขตัวรองมันดีนี่358นะ
ค่ะ
เนี่ยตัวนี้เป็นตัวรอง มันเข้ากันอยู่หรอกเข้ากันทั้งหลายหลายสำนักก็เข้ามาหลายจังแอปที่ของ พร พารวย แบบว่าล่ะ
ค่ะ พรพารวยสุพารวยพรชาแนลจ้ะปู่
พารวยแล้วก็พรชาแนลเด้อกดไลค์กดแชร์ กดไลค์กดแชร์ให้ เพิ่นได้ มี ไลค์ ยอดไลค์ยอดยังหลายๆนี่ก็ เดี๋ยวตรวจผู้สารคามเลยเด้อแอปที่
<laughs> ค่ะ
แต่ก็เนี่ยตอนนี้คือ26นั่นละ
ค่ะปู่
26 6 68หรือว่า82ที่เอาไป เอาเป็นร่องก็ได้
ค่ะ
น้องแมวเด้อแต่โยมก็ ให้มีผ้ากันโศกให้ผ้ากัน โศกวันที่1 กันยายนนี่ละมันเคยออกอยู่มันเคยออก วิ่งตัวเมียแล้วก็ แอดมินก็เดินได้ใส่กระปอดไปอย่างนี้ครับ ฝนก็ตกดีน้ำท่วมขนาดสารคามก็ท่วมเลย
ค่ะ
ผมคักแล้วน้ำไหลระมัดระวังเกิดตั้งย่างขับรถขับลา
ค่ะปู่
ให้มีอายุครับพละคุยพันสมบัติเด้อทุกคนทุกคน
ค่ะสาธุค่ะปู่สาธุจ้า
ทุกคน